สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Often Channel นะครับ อัปเดตนะครับวันนี้อีกตามเคยนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนานะครับหรือประกันรายได้ข้าวปี4นะครับ รับเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวปี4ชาวนาเตรียมเช็คบัญชีเริ่มโอนเข้านะครับ22 พฤศจิกายนนี้นะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับเดินหน้าเคาะจ่ายส่วนต่างหลังครม.ไฟเขียวประกันรายได้ข้าวปี4คาดเงินเข้าบัญชี 22 พฤศจิกายนนี้นะครับกรมการค้าภายในเดินหน้าเคาะราคาส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ ย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2565 เพื่อจ่ายนะครับชดเชยให้กับเกษตรกร หลังครม.มีมติเดินหน้าประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 แล้วนะครับคาดธกส.จ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกร 22 พฤศจิกายนนี้ รวมถึงเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทพร้อมเดินหน้านะครับ มาตรการคู่ขนานดันราคาข้าวส่งผลผลิตส่งออกสู่ตลาดมากนะครับทั้งเก็บข้าวในยุ้งฉางช่วยดอกเบี้ยสหกรณ์โรงสี เพื่อซื้อข้าวนะครับ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าได้กำหนดประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลาง อ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ถึงเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นะครับ เพื่อพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/2566 นะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้เดินหน้าโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 โดยจะกำหนดราคาส่วนต่างที่จะต้องจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวย้อนหลังไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ 2565 ซึ่งเป็นงวดแรกนะครับและพิจารณางวดถัดไปที่จะจ่ายทุก 7 วัน รวมจ่ายทั้งสิ้น 33 งวดจนจบโครงการนะครับ สำหรับการประกันรายได้ข้าวเปลือก 5 ชนิดกำหนดราคาประกันรายได้และจำนวน 10 ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาทรายละไม่เกิน 14 ตันนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิพื้นที่ตันละ 14,000 บาทรายละไม่เกิน 16 ตันนะครับข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 11,000 บาทรายละไม่เกิน 25 ตันนะครับข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทรายละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทรายละไม่เกิน 16 ตันนะครับนอกจากนี้ยังได้เตรียมการเพื่อเดินหน้ามาตรการนะครับ คู่ขนานที่จะช่วยดึงราคาข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตข้าวออกสู่ตลาดนะครับโดยมี 3 มาตรการคือนะครับ 1 มาตรการชะลอ ขายนะครับ โดยให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวและจัดเก็บไว้ในยุ้งฉางเป้าหมาย 2.5 ล้านตันโดยรัฐบาลช่วยค่าฝากเก็บ 1,500 บาทต่อตันนะครับ 2 มาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการ รวบรวมของสหกรณ์โดยช่วยดอกเบี้ยร้อยละ 3 ไม่เกิน 12 เดือน 3 มาตรการเพิ่มสภาพคล่องโดยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวรับซื้อข้าวเปลือกและเก็บสต็อกเป็นระยะเวลา 2-6 เดือน ซึ่งรัฐจะช่วยดอกเบี้ยร้อยละ 3 นะครับ ส่วนโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยส่วนลดช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกไร่ละ 1,000 บาทนะครับกำหนดไม่เกินรายละ 20 ไร่นะครับหรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนั้นนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรงนะครับโดยคาดว่าการจ่ายส่วนต่างโครงการประกันรายได้และการช่วยไร่ละ 1,000 บาทธกส.จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจึงขอให้เกษตรกรตรวจสอบชื่อบัญชีธกส.ให้ตรงกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับตรวจชื่อนะครับให้ตรงกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนนะครับสำหรับบัญชีธนาคารธกส.นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็นำข้อมูลมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับ